สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเองจี้และกับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ
สวัสดีค่ะ อีจินค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนจ๊ะ
โรงแรม Intercon Bangkok นะคะ ร้าน Summer Palace อาหารจีน
ใช่ค่ะ วันนี้เรามากินอาหารจีนกันนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนดูว่าเอออาหารเขาเป็นยังไงอย่างไร
ใช
เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้เห็นบุฟเฟ่ที่เป็นติ่มซำเท่าไหร่นะคะ
่ ค่ะ
ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันก่อนนะคะ ที่ตัวของเมนูเนาะวันนี้เนี่ยเรามากันที่หัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบวกๆนะคะ
ห้าสิบบาทบวกบวก
ก็เขาจะมีเมนูมาสองฝั่งแบบนี้ แล้วก็เมนูถ้าเกิดที่เป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่เป็นบุฟเฟ่ก็คือเลือกสั่งได้ไม่อั้นนะคะ
ใช่ค่ะเป็นติ่มซำ ค่ะ
ติ่มซำแล้วก็ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นฝั่งที่เราต้องเลือก select one อย่างละหนึ่งนะคะ ก็จะเขาจะมีทั้ง appetizer มีซุป มี main course แล้วก็มีเป็น dessert นะคะ มีของหวานด้วยนะคะ ก็ให้เลือกได้คนละอย่างละหนึ่งคนละหนึ่งอย่าง
ใช่ค่ะ คนละหนึ่งอย่างใช่ค่ะ
คนละหนึ่งอย่างนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยเลือกไปเป็น appetizer นะ วันนี้เราก็มีทั้งสั่งทั้งซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งมา ฟองเต้าหู้ทอดเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็เอ่อตัวซุปเนี่ยเราก็เลือกเป็นซุปเสฉวนมา main course ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่าอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ขนมหวานก็จะมีสาคูส้มโอกับบัวลอยน้ำขิง น่ากินมากเธอ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีละกันนะคะว่า
จ้ะ
รสชาติจะมาเริ่มกันที่ appetizer นะคะที่เราสั่งไปก็คือเป็นตัวฟองเต้าหู้ทอดเห็ดทรัฟเฟิล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขออัญเชิญค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้
<laughs> ใหญ่มาก
จานไม่แอปเลยอะจานไม่ใช่แอปเลยอะ
จานไม่ใช่ appetizer นะ
จานเป็น main course มาก
คะ จานแบบใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะ
เริ่มเลยเชบอุ๊ยมันเป็นฟองเต้าหู้ทอดที่แบบว่าเห็ดทรัฟเฟิลอย่างนี้เลย
กลิ่นเห็ดทัฟเฟิลมันหอมขึ้นมาเลยอะ
อ่าแล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อืม เอาไว้แต่งหน้าไหม
เอาไว้คงกินได้แหละแต่ว่าขอไม่กินเนี่ย
ได้เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ชิมกันนะคะ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยเนาะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเขาบอกว่าไม่ต้องจิ้มอร่อยแล้ว
โอเคอืม
อร่อยอ่ะ อืมอร่อยอร่อยเลยค่ะ หอม
จริงๆเขาบอกไม่ต้องจิ้มอะไร แต่ถ้าเกิดเราสไตล์คนไทยก็จิ้มน้ำบ๊วยก็ได้ไหม
ขอจิ้มหน่อย
มันจะได้ดูแบบนิดหนึ่งเนาะ
ออกเค็มๆนะคะ
อืม อืมอร่อยนะ หอม ต่อไป appetizer ตัวที่สองเลยไหม
อืมก็จะมีเป็นตัวซี่โครงหมู
อบน้ำผึ้ง
ขอบคุณค่ะ นี่
ใครจะสั่งแอปที่นี่เนี่ยจะบอกเลยว่าแอปจานใหญ่เท่าเมนเลยค่ะ
ดูดีมาก ใช่ จริง นึกว่าเมนนะคะ เป็นแอปที่ยิ่งใหญ่ตระการตางานสร้างมากนะคะ
ใช่
ก็จะเป็นซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะคะ อุ้ยสไลด์สไลด์ <chuckles> หมูสไลด์ ชิมเลยไหม
อืม ชิมเลย อันนี้อันที่สองนะคะ เป็นซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง
ที่เขาบอกว่าเป็น appetizer แต่เรารู้สึกว่าเหมือน
ใช่
main course นะคะ
อืมอร่อยอะ
อืม อืม
อร่อยเลย
นุ่มมาก
ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งคือนุ่มแบบ มันเหมือนเคี้ยวไปได้เลยอะ มันไม่เหนียวเลย
อืม
อร่อยมาก
อืม อร่อย
อุ๊ย อันนี้แนะนำเลยนะ
อืม
ถ้าใครมาสั่งแอปสั่งตัวนี้ค่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
อืม อืม อร่อยอะ อร่อยเลย
อร่อย มันเนื้อมันร่วนออกมาเลยอะ แต่ว่าอันนี้คือแบบกระดูกนะคะ
แสดงว่าเขาต้องแบบอบมาอย่างดีนะ
อืม ไปต่อกันที่
ซุปค่ะ
ซุปค่ะ
อันนี้ก็
ซุปเราสั่งเป็น
จริงๆมันมีซุปสองแบบนะ แต่เราขอใจเดียวกันวันนี้ สั่งซุปเสฉวนกุ้ง เพราะมันดูน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ให้ดู
อืม
ว้าว นี่นะคะ
เดี๋ยวชิมให้ดีกว่าว่าเป็นยังไงรสชาติ
อยากใช้ช้อนอันนี้มากกว่า
อืม ค่ะเดี๋ยวขอกินเลยว่าเป็นยังไง เขาจะเป็นแบบซุปเสฉวนไม่รู้เผ็ดเปล่า
ซึ่งกุ้งก็คือแบบเป็นชิ้นเป็นอันมากนะ
อื้อหือ เปรี้ยวเผ็ด
อืม
ครบรส ครบรสเนาะ ต่อไปนะคะ
แล้วในช่วงระหว่างรอเมนนะคะ เราสั่งเมนกันไป
ติ่มซำ
เราก็ไปที่ติ่มซำกันก่อน
จ้ะ
วันนี้ก็สั่งมาแบบ อื้อหือ อลังการนะคะ เริ่มต้นจากนี่ก่อนละกัน
ขนมจีบ
ขนมจีบนะคะ อ่ะ คนละลูก
ได้ค่ะ
ขนมจีบเขาเป็นขนมจีบกุ้งเนาะ
อืม เขาเป็นกุ้งกับหมูผสมกันอะ เมื่อกี้ที่เขาบอกเราอะ
อืม
อืมมันเป็นกุ้งกับหมูผสมกัน เดี๋ยวลองกันดู
จริงๆติ่มซำเขาก็ อุ้ย ขอโทษค่ะ มีเยอะพอสมควรเลยนะ
เดี๋ยวเรามาชิมให้กินดีกว่า เป็นยังไงดี อร่อยไหม โอเค ก็จิ้มจิ๊กโฉวนะคะ เขามีจิ๊กโฉวให้เรา จิ้มจิ๊กโฉวหน่อย
จิ๊กโฉ่วที่นี่จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่คือขนมจีบหมูและกุ้งเห็ดชิตาเกะและไข่กุ้ง
อืมใช่
อืม แต่ว่าจริงๆว่ากุ้งอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะตัวนี้
อืม ฮะเก๋าก็ดูน่ากินมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวตักให้แองจี้ เพราะว่าดูแป้งแบบบางแบบนี้เลยนะคะ โอเค อืม เนี่ย เดี๋ยวก่อนจิ้มก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ เขาชอบฮะเก๋ามากกว่า เนาะ
อืม
รู้สึกว่ามันแบบ
กุ้ง
อืม กุ้งเลยอะ อร่อยดี นะคะ อันนี้เขาบอกเราว่าเป็นอะไรนะ เอ่อ ฝันโก๋ไหม
อืม ขอดูก่อน ดูโพยนะคะ ฟันโกกุ้งทอดค่ะฟันโกกุ้งทอด
ใช่ไหม
ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในจานเรามาตั้งแต่แรกแล้วยังไม่ได้กินสักทีนะเดี๋ยวลองชิม
จริงๆ ตัวเนี้ย ตอนแรกอะเข้าใจว่าเป็นอะไรรู้เปล่าคะ เขาเข้าใจว่าเป็นเหมือนคล้ายๆแบบกุ้งแล้วข้างในเป็นข้าวเหนียวอะ
เกี๊ยว อ๋อ
<chuckles> ใช่ แต่เดี๋ยวต้องลองกิน แต่ตัวเนี้ยน้ำจิ้มเขาอะมัน
อันนี้น้ำจิ้มของเขาอะมันซอสมันจะเป็นแบบนี้นะ
อืมมันเหมือนน้ำจิ้มมายองเนสเลยเนาะ
ใช่มายองเนสแบบ chili มายองเนสหรือเปล่าไม่แน่
อืม
อืม
เป็นไงอะ เหมือนเป็นแป้งเปล่า
อืมก็เลย <chuckles>
<chuckles> มันวิ่งหนี
เป็นกุ้งข้างใน
กุ้งยังไม่ตาย
อืม ก็โอเคนะแต่มันก็ไม่ได้แบบ
แต่ไม่ได้ว้าวอะไรมาก
อืม
อืม นัว
เนียนๆนะเนียนๆแป้งเนียนๆอืม
ๆอืม อันนี้อยากให้ชิม เขาบอกว่าเป็นพายหมูแดง เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาเขาบอกว่าเชฟที่เนี่ยค่ะ เขาย้ายมาจากเพนนินซูล่า
อืม
ก็เลยคิดว่าเพนนินซูล่าเขาดังเรื่องพายหมูแดง ก็เลยสั่งมานะคะ
อืม
เดี๋ยวชิมก่อนว่าพายหมูแดงเป็นยังไง แต่ชิ้นใหญ่มากเลย เราแบ่งกันคนละครึ่งไหม
ได้จ้ะ อันนี้จะเป็นของทอดนะคะ
นี่ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาจะแบ่งเป็นโหมดแบบโหมด steam โหมดของทอดของอบ แล้วก็เป็นโหมด crispy โหมดของอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีแยก
ของนึ่ง
เดี๋ยวเราจะมาลอง
ขอแบ่งคนละครึ่งเนื่องจากว่ากิน
ว้ายเดี๋ยวกินอันนั้นเอง
โอเค
วันนี้เป็นอะไรหมูนะคะ
นี่ค่ะ
ร่วงกระเด็นกระดอน นี่ลองชิมให้ดูเป็นไง อืม เขาไม่แย่นะ
อาจจะเพราะว่าเรากินช้าไปหน่อยมันเลยไม่ร้อน
อืม แต่ไม่แข็งนะคะ
อืม
แต่หวานนะ
รสชาติเขาจะคล้ายๆซาลาเปาหิมะ
อืม
เหมือนไหม
อืม มีความหวานนิด
แต่มันทำเป็นพายอืมมันจะออกแบบหวานๆแล้วข้างในก็เป็นหมูแดงอะค่ะ
ๆอืม
อร่อยนะ
ตัวต่อไปเนี่ยเป็นอันที่จริงแปลกใจมากที่สุดเลย เพราะว่าปกติอะค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องขนมกุ้ยช่าย เราก็จะนึกถึงเหมือนบ้านเราที่เป็นแป้งขาวๆใช่ไหมคะ
แล้วก็ไส้เขียว
ตัวนี้ไม่ใช่เลย ตัวนี้มันเป็นแบบกุ้ยช่ายแบบเนี้ย คืองงมาก ตอนเขาเสิร์ฟมานึกว่าเขาเสิร์ฟผิดนะ เขาบอกไม่ผิด
ๆมาเป็นแผ่นค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นขนมกุ้ยช่ายแบบฮ่องกง
อืม
ก็เลยเป็นแบบนี้ มันก็จะบางๆเหมือนแป้งทอดอะค่ะ แล้วก็มีแบบ
คือขอโทษนะกุ้ยช่ายน้อยกว่ากุ้งกุ้งเยอะกว่ากุ้ยช่ายแบบ
<chuckles> อันนี้จริงอะ
งง
แองจี้คีบเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
แล้วที่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟน้ำจิ้มแบบแปลกๆนะแองจี้เนาะ
มันไม่ใช่น้ำจิ้มแบบเหมือนบ้านเรา
คือปกติอะ น้ำจิ้มบ้านเราเวลาเป็นของทอดเขาจะจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ เป็นหวาน
ไม่อันนี้เขาจะจิ้มกับซอสใส่กุ้ยช่ายน้ำจิ้มกุ้ยช่ายไม่ใช่น้ำจิ้มบ๊วย
ๆอ่าอ่าใช่ใช่น้ำจิ้มกุ้ยช่ายใช่ แต่ว่าอันเนี้ยเขาให้เรามามันเป็นน้ำจิ้มแบบ มันเหมือนน้ำจิ้มที่ฮ่องกงอะ ที่เขาใส่แบบเนี้ย ที่จริงเคยกิน เดี๋ยวเราต้องลอง
มีซีอิ๊วค่ะ
อืม ใช่ มันแปลกดี แต่ว่าจิ้มด้วยกันแล้ว เดี๋ยวชิมให้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เผื่อเวลามาจะได้แบบสั่งได้ โอเค นี่ค่ะ มาเลยค่ะ มันเค็มๆอ่ะ น้ำจิ้มอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มมันเค็ม แต่มันก็ไม่แย่นะ อืม
อืม ออกเค็มๆ
แต่มันเป็นน้ำจิ้มที่เราไม่คุ้นเคยอะ
อืม น้ำจิ้มไม่ถ ไม่ค่อยถนัด ถ้าเป็นน้ำจิ้มแบบ อื้อฮือ กุ้ยช่ายตลาดพลูอะไรอย่างเงี้ย
ใชๆๆ
คือ่ฉันกรี๊ดเลย
เราก็ยังแบบว่า เนาะ เหมือนถูกโฉลกอยู่แบบนั้นนะคะ
อืม
อันดับต่อไปนะคะ เป็นฟองเต้าหู้ไส้กุ้งนะคะ เดี๋ยวยังไงจะ เอ่อ ให้ดูเลยนะคะ นี่เป็นฟองเต้าหู้ไส้กุ้ง เขาก็จะทอดมาแบบ แบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย
อืม
แล้วข้างในเป็นกุ้งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้แองจี้ก่อน นี่ เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมให้
น้ำจิ้มที่เขาให้ก็เหมือนจะเป็นน้ำจิ้มเดียวกันกับน้ำจิ้มกุ้ยช่าย
ใช่ แต่ว่าอันนี้เราขอน้ำจิ้มบ๊วยมา
แต่ขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มบ๊วย
ใช่
คิดว่าน่าจะถูกปากถูกใจมากกว่า
ถ้าใครจะเอาน้ำจิ้มบ๊วยอะ ต้องขอเขาเพิ่มนะคะ ที่นี่เขาไม่เสิร์ฟนะ
อืม
อืม เขาไม่ได้เสิร์ฟอยู่ในโต๊ะ
ต้องเป็นสูตรเขา
อร่อยดีอะ ตัวนี้ผ่านนะ
อันนี้โอเค อ๋อ นี่เหรอคะ
มันบางเนาะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ Angie request
ซาลาเปาไส้มะพร้าว
ขอโทษนะ เห็นตอนแรกอะ ไม่มีความรู้สึกมันเป็นมะพร้าวเลย ไม่มีอะไรแต่งหน้า มันมีแต่งา
อืม อยากให้แบบ
<laughs> อุ๊ยมันเป็นมะพร้าวเลยอะ
เป็นมะพร้าวข้างในโอ้
เนี่ยมันเป็นมะพร้าวข้างในแบบ เป็นมะพร้าวแบบเนี้ย นี่นะคะมันจะเป็นไส้แบบนี้
เขาแบบ
เป็นมะพร้าว เขาบอกว่ามันหวานๆ เดี๋ยวลองกินดูเป็นยังไง
อืม หอมมาก
อร่อยดีนะ
อืม อร่อย ไม่หวานมาก
อืม มันมีแบบเนื้อ texture มะพร้าวด้วย หอมหอม
เนื้อมะพร้าวนิ่มๆอร่อย
อืม ไม่เหมือนซาลาเปา เหมือนขนมปัง
อืม เหมือนขนมปังมากกว่า
อืม
ไม่ ไม่เหมือนซาลาเปา
อีกอันหนึ่งนะคะ ที่เราสั่งมาสุดท้ายนะคะ ที่แองจี้ขอ request คือ อะไรเอ่ย
ขนมผักกาดทอดซอส เอ็กโอ <chuckles>
แต่ว่าจานใหญ่มาก
อันใหญ่มาก
ตอนแรกนึกว่าจะจาน small นะคะนี่มาแบบ
ค่ะ
อันนี้เหมือน main course เลยอะ
โอ้โฮ ใหญ่มากเลย อันนี้คืออยู่ในบุฟเฟต์นะคะ คือเขากะให้เราอิ่มแบบอิ่ม ก็ชิมดูแล้วกันนะ
ตอนแรกเข้าใจว่าชิ้นนิดเดียว
คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อันนี้ไม่นิด
คือขนมผักกาดอะเนาะ คือปกติเราก็เห็นแบบขนมผักกาดทอด
อืม
อะไรอย่างงี้ไง เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ขนมผักกาดผักซอส เอ็กโอ มันจะเป็นยังไงกันนะ เอาไข่ไปด้วย อือ
เดี๋ยวลองชิมกินดูเป็นไง อืม มันอร่อยนะ อร่อยเลย
อืม
หอมหอมดี
นะ
ใช้ได้
อืม อร่อย
อืม
ขนมผักกาดเรียบร้อย อร่อยนะ อร่อยจริงๆ
อร่อยอร่อยจริงๆ
แต่มันใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอ Main course กัน ซึ่งยังไม่มา ตอนนี้ก็ใกล้อิ่มแล้วนะคะ
ใช่
คอหัก อะ รอ Main course กันค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ Main course นะคะของเราสุดท้ายก็มาสักทีนะคะ เมื่อกี้เราสั่งไปมี สาม อย่าง
ค่ะ
สาม เมนูนะคะ ก็คือมีตัวนี้อันแรกเป็น
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นผัดผักกาดผักกาดขาวใส่ไข่เค็มและไข่เยี่ยวม้าแปลกมาก
อืม หอมมากจริงๆ คือตอนแรกเรารู้ ตอนแรกเราดูเมนูแล้วเราแบบ
ไม่กล้ากิน
เออ แต่อีกคนนี้บอกว่าน่าจะอร่อย เพราะว่าเคยไปกินที่อื่นมาแล้วเขาทำแต่ผักขม
แต่มันเป็นผักขมอ่ะใช่
อันนี้ผักกาดขาวก็เดี๋ยวลองดูนะคะ
ได้เดี๋ยวลองดูค่ะ
อืม
อืม
อืม อร่อย
อร่อยเนาะ
แต่อาจจะเค็มๆนิดนึงแต่ว่าอร่อย
อืม มันเหมือนเป็นเอาผักไปต้มอ่ะแล้วใส่เห็ดใส่ไข่เค็มใส่ไข่เยี่ยวม้าแล้วมันมีไข่แดงของไข่เยอะไข่ไข่เค็มออกมาเนอะ
อันนี้เป็นไข่แดงของไข่เยี่ยวม้านะคะ ไม่ใช่ไข่แดงของไข่เค็ม
อืม อืม
นี่นะคะก็เมนูที่ชื่อว่า
บะหมี่ผัดเป็ดย่างซอสเอ็กซ์โอ
ซอสเอ็กซ์ โอ ที่นี่หลายอย่างใส่ซอส เอ็กซ์ โอ หมดเลยอ่ะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าตอนแรกคนนี้บอกว่าที่เขาที่สั่งเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นแบบ
อืม
wok fry ค่ะ
ใช่เขาบอกว่ามันจะหอมๆเอ้ยอิงจี้ลองดมดูเป็นไง
หอมๆแล้วมันก็หอมจริงๆ หอมเลยไม่ต้องไม่ต้องยกขึ้นมาก็หอมแล้วนะคะ
ใช่ใช่มีกลิ่น นี่นะคะอื้อหือ
อืม
หอมจริง
อืม
คือเป็ดเขาเป็นเส้นๆมองไม่เห็นเลยถ้าคุณไม่สังเกตนะมันจะไม่เห็นเนื้อเป็ด
แต่เขาจะไม่ได้แบบใส่มันเข้าไปเลยนะเขาจะเป็นแบบว่าแห้งๆผัดแห้งๆไม่คาว
เป็นไงบ้าง อืม อันนี้เขาบอกว่าเป็นรากบัวกับแปะก๊วย
แล้วมาเป็นกระทะเอ๊ยกระทะไม่ใช่เอ่อรังอะไรไม่รู้ทำมาจาก
นะคะ ปกติเคยเห็นแต่แบบเนี้ยเขาทำจากเผือก
เออแต่อันนี้เหมือนจะทำจากไข่
เหมือนไม่ใช่อ่ะ อืมใช่แปลกดี
นะคะก็เดี๋ยวเราลองชิมกันดูคุณจินเอาอะไรดีคะ
อืมคำนี้อร่อย
ฟีลเขาแบบว่า
รังนกเขาเองไอเนี้ยรากบัวเขากรอบ
ฟีลมันคล้ายๆโหงวก๊วย
ๆอืมใช่ใช่
แต่โหงวก๊วยมันก็ออกหวานๆเนาะ
อันนี้ไม่หวาน
อืมมันไม่หวานอะค่ะ
แต่อีจริงชอบนะ
อืมค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะอาหารกลางวันนะคะบุฟเฟต์นะคะที่จะเป็น
ติ่มซำ
เอ่อติ่มซำของห้องอาหารที่ชื่อว่า
Summer Palace โรงแรม InterCon Bangkok นะคะ
ใช่ค่ะก็อร่อยและอิ่มมากคือแบบเป็นอะไรที่แบบอลังการงานสร้างมากเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่า
ใช่ค่ะ
starter มี main หนึ่งคือมันคงไม่ได้หนักมากแต่จริงๆแล้วแค่นี้ก็หนักมากๆแล้วนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบกินติ่มซำก็คืออร่อยทุกอย่างนะคะไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแบบว่าอุ๊ย แปลกจนเกินไปนะคะ
กินไม่ได้
เราว่าอาจจะติดที่น้ำจิ้มนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายแบบกินเค็ม คือเราอะเป็นคนที่ชอบติดน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ก็จะแบบเออจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดสมมติใครที่แบบว่าเออเป็นคนชอบกินแนวซีอิ๊วติดเค็มหน่อยอะไรเงี้ย ก็น่าจะชอบตื่นเต้นชอบแน่นอนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแองจี้และ
อีจินค่ะ
ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ที่เหลือเพราะว่ายังเหลืออีกเยอะมากนะคะกินไม่หมดเลยนะคะ
มากเลยจริงๆค่ะ
ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย